มาแล้วมาแล้ว เสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ FC น้องอิงนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิงนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แฟนคลับ FC ไปให้การต้อนรับ ทุกพื้นที่เลยนะครับ ไม่มีว่าพื้นที่ไหนจะ คนจะน้อยเลยนะครับ มีแต่คนล้นเลยนะครับ ถ้าบางพื้นที่เก็บบัตรก็ได้เงินเป็นล้านเลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนแสดงอยู่ที่ชัยภูมิเนี่ย หรือที่อื่นๆนะครับ ที่อื่นๆทั้งงานฟรีทั้งงานเก็บบัตรเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะบัตรราคาเท่าไหร่นะครับ แฟนคลับ FC ก็มาให้การต้อนรับ อย่างอบอุ่นเลยนะครับ มาเต็ม ปูเสือปูสาดเต็มไปหมดเลยนะครับ คนดู บางครั้ง แทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะครับ ภายใน1 ปีที่น้องอิงมาทำการแสดงหรือมาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย นะครับ ก็การันตีได้ว่าน้องเนี่ย เป็นมหาชนนะครับ เป็นซุปตามหาชนเลยนะครับ เป็นธิดาลำเพลินก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่น้องมาเนี่ยก็มีแต่แบบ ไปที่ไหนนะครับ บรรดาแฟนคลับ FC ก็ รู้จักนะครับ แล้วก็ทำให้คนรู้จัก ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ย พลอยมีชื่อเสียงไปด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ในวงสาวน้อยนะครับ และคนอื่นๆนะครับ บรรดาแฟนคลับ FC หรือบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ย ก็ พลอย ได้อานิสงส์จาก น้อง อย่าง มหาศาลเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับ ที่ทำยูทูบเบอร์นะ ที่ทำ YouTube เนี่ย ก็หันมาถ่าย เกี่ยวกับน้องหรือ นำ ชีวิตของน้องแต่ละวัน มาพูดมาคุยมาบรรยายให้ฟัง ดังเช่นผมก็เช่นกันนะครับ ก็ผมก็เริ่ม นำ ชีวิตของน้องมาพูดมาคุย หรือมา บรรยาย มา พูดเกี่ยวกับ ว่าวันนี้น้องไปทำการแสดงที่ไหน หรือมีอะไรแต่ละวันผมก็จะหยิบเล่าประเด็นมาให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือผม ไปถ่ายคลิปของน้องนะครับ ไปถ่ายแต่ละครั้งนะครับ ก็ มีแฟนคลับ FC ให้การต้อนรับ แต่ละพื้นที่นะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหน อยู่ในป่าอยู่ในเขาที่ไหนก็มีแฟนคลับ FC มา ชม การแสดงของน้องหญิงหรือวงสาวน้อยเพชรแพงนี่ก็เยอะนะครับ คนเรือนหมื่นนะครับ หรืออย่างน้อยก็ 5,000 คนเนี่ยนะครับ แต่ละสถานที่นะครับ บางที่จุคน ได้ประมาณ 3,000 คนแต่อีก 2-3,000 คนนี่อยู่ข้างนอกก็มีนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์ นะครับเป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับที่ ปีเดียวนี่ก็ทำให้แฟนคลับ FC เนี่ยรู้จัก ไปได้ทั่วเลยนะครับ ไม่ใช่ทั่วเฉพาะประเทศไทยนะครับก็ ไปทั่วโลกเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เราบรรดา FC หรือบรรดายูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ ก็อยากจะ นำเสนอเรื่องดีๆของน้องให้ แฟนคลับ FC ที่มาชมในช่องต่างๆให้ได้ชมกันนะครับมานำเรื่องแบบน่ารักน่ารักหรือเรื่องสนุกสนานที่น้องไปร้องเพลงที่ไหน หรือความน่ารักน่ารักแต่ละไอช็อต บนเวทีนะครับที่น้องไป ทำการ check sound อย่างเงี้ย ก็เอามาให้ฟังกัน เพลงบางเพลง ผมลงไปบางเพลงมันก็ จะมีลิขสิทธิ์ผมอาจจะปิดเสียงมันก็ ปิดเสียงมั่งเปิดเสียงมั่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์เพลงที่น้องนำมาร้องแต่เพลงนั้นนะครับ ก็เพราะนะครับ ถ้าอยากฟังก็ไปฟัง ในคลิปที่ ของช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับช่องหลักนะครับ ที่เขาลงแล้วเขา บางทีเขาขอลิขสิทธิ์ได้เขาก็ลงให้เราชมกันนะครับ ส่วนผมบางทีก็อาจจะเงียบแต่ผมก็ส่วนมากผมจะเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ของน้องนะครับเอามาใส่แทนนะครับ ก็ลงให้ชมกันทุกวันนะครับ เพราะว่า ทำ YouTube มาก็ เพื่อเสริมสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่เรา บรรดายูทูบเบอร์ทุกคนที่อยากจะ ให้มีแฟนคลับ FC มาชมนะครับ เราก็อยากให้ มียอดวิวเยอะๆในแต่ละคลิปนะครับ ก็ถ่ายทำลงไปนะครับ ก็ทุกวันนี้ผมก็สลับไปสลับกันไปนะครับ บางทีก็ผมไปเที่ยวที่ไหนก็ลงสถานที่ท่องเที่ยวมาให้ชมกัน นะครับ แล้วก็ ลงคลิปของน้องมั่ง ลงคลิปท่องเที่ยวมั่งนะครับ ก็สลับกันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ น้องอิงก็ส่วนมากก็แสดงอยู่ที่ภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ไม่ได้มาแถวภาคกลางนะครับ หรือบางทีผมหยุดวันหยุดอาจจะไม่เยอะก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับ ถ้าวันหยุดเยอะเนี่ย ถูกวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย มีวันหยุด ผมก็อาจจะไปถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ก็ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็ทำคลิปมาก็ตอนนี้ก็รอพินอยู่นะครับ รอพินอยู่เพราะว่าผมตอนนี้ ก็เร่งทำยอดวิวให้มันได้ เหรียญอยู่ที่ประมาณ10เหรียญขึ้นไปนะครับ แล้วเขาก็จะ พิจารณาแล้วก็ส่ง พินมาให้นะครับ ก็รอไป ก็รอดูว่าสิ้นเดือนนี้ว่าจะได้รับหรือเปล่านะครับ ก็ รอดูรอชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ FC น้องอิงด้วยครับ ก็จะนำสิ่งดีๆ หรือภาพดีๆ บางทีภาพนิ่งมั่งภาพเป็นภาพวิดีโอมั่งของน้องอิงเนี่ย มาให้ชมกันนะครับ เพลงเพราะๆที่น้องร้องนะครับ ก็ จะหยิบมาให้ชมให้ฟังกัน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กอดแต่มอนสองแขนโลกแขนตัวไอคิดอ่อนตอนยอมนอนอยากเอาแขนได้ชายเอ้ยชายอยากมาเอิญคือกับตอนนอนอยากว่าอายละคือกับ ขอสิ้นคนจะเข้าก่อนน้องน้องอันมาไอ้มือแฟนรอ พี่น้อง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 ก่อนน้อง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 